สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องล้างผักนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องล้างผักนะครับ มีการระบบทำการฆ่าเชื้อด้วยนะครับตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มฆ่าเชื้อแล้วก็ปุ่มปิดเอ่อปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มตัดไฟนะครับผม เป็นปุ่มตัดไฟอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ถ้ากดอย่างนี้ก็คือ stop นะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับ ตอนนี้เราเติมน้ำเข้าไปนะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับเราเอา เออเป็นพวกผักหรือว่าเป็นพวกเนื้อนะครับ เป็นพวกเนื้อไก่หรือว่าเนื้อสัตว์อะไรที่เราลงขายที่ตลาดที่อยากล้างนะครับ ให้สะอาดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีตะแกรงนะครับ นี่นะครับ มีล้อเลื่อนด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ล้อเลื่อนเคลื่อนที่สบายนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็เป็นสเตนเลสนะครับ เกรดสามศูนย์สี่นะครับ ตัวนี้นะครับ รับประกันนะครับ ไม่เกิดสนิมนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาใช้งานเสร็จนะครับ หรือว่า อยากทำความสะอาดนะครับ ก็ปล่อยน้ำนะครับ จะมีก๊อกปล่อยน้ำ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีก๊อกปล่อยน้ำด้านล่างนะครับ ตัวนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตรงที่ต่อสายนะครับ ต่อสายยางหรือว่าสายน้ำนะครับ เข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นก๊อกปล่อยน้ำครับ ตัวนี้ ใช้ไฟบ้านธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เราเปิดใช้งานธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มฆ่าเชื้อนะครับ นี่นะครับ ปุ่มฆ่าเชื้อ อันนี้เราเปิดเทสเครื่องให้ดูกันเฉยๆนะครับ ถ้าสมมติว่ามีเป็นพวกผักนะครับ ที่ลูกค้านำมา ลองนะครับ หรือว่ามาล้างดูนะครับ เราก็จะเปิด ปุ่มฆ่าเชื้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการไล่ฟองนะครับ ปุ่มฆ่าเชื้อนะครับ ส่วนปุ่มสีแดงนะครับ ก็จะเป็นปุ่มปิดเครื่องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ หยุดแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็น stop อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าตัวนี้กดลงนะครับ ตัวนี้ก็เปิดไม่ได้ครับ จนกว่าจะปล่อยตัวนี้ขึ้นนะก็หมุนไปด้านขวาครับ ก็คือ เปิดได้ครับ นี่ครับ